รายการนี้เป็นรายการสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีค่าเสียงและเนื้อหา ที่ใช้ในการวิจารณญาณตัวเองนะครับ เชิญติดตามชมได้เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EMD Cactgaming Tvgamer นะครับ วันนี้เราคุยสกายกับคุณปันอยู่
เอากลับบ้านไป
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ อืด
คุณแนะนำตัวหน่อยครับ
เซนเซอร์
เราจะมาฆ่าไททันกัน แรงเยอะๆเลยครับ แรงเยอะๆแล้วก็ยิงปึ๊ดเลย ไม่ตายครับ เราจะมาใช้ hookshot กันก่อน เพราะมันไม่มีอะไรทำจริงๆครับ เล่น hookshot อุ้ยจากคลิปที่แล้วผมก็ ให้คุณ อันนั้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว ให้ เขาเรียกว่า ลิงก์ไว้ใต้คลิปและหน้า และถ้ามีคนดูก็คงจะโหลดไปเล่นกันนานแล้ว โอ้ channel นี่ ไม่ดีเท่าไหร่ นี้ไม่มีอะไรทำก็เลยจะมาเล่น ปืนใหญ่ กันนะครับ ซึ่งถ้าคุณ ฮักคอพอมันปืนใหญ่นี่มันอาจจะฆ่าให้ได้น่ะตายไปแล้ว2-3 ตัว เห็นไหม ผมงั้นผมจะมาแนะนำปืนใหญ่นี่กันเลย ยิงประมาณลูกเดียวฆ่าไททันได้ประมาณ3 ตัว คุณต้องเลือก6นะครับ แล้วคุณก็เลือกกระสุนอันนี้ แล้วก็ยิงแม่ง โอ้ไม่ตาย สำหรับวิปริตอย่างเดียวนะครับ อาจจะสำหรับวิปริต นี่ เราจะมาทำอะไรต่อดี คุณปันครับ คุณปัน เงียบทำไมอ่ะ ถ้างั้นผมก็ต้องจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะครับ บายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า